สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชฌาย์เที่ยงธรรมนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอสื่อการสอนวิทยาศาสตร์ โดยสื่อชิ้นนี้นะคะจะอยู่ในรูปแบบของ card game ที่มีชื่อว่า card game การจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สื่อชิ้นนี้นะคะจะเป็นสื่อประเภท วัสดุ เครื่องมือ อุปกรณ์ จัดทำในรูปแบบของ card game เป็นสื่อที่ใช้ในขั้นประเมิน โดยผู้เล่นจะต้องมีความรู้ เรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักมาก่อน ซึ่งทางเรานะคะจะกำหนดเลขอะตอม เฉพาะ 3 ถึง 88 เฉพาะธาตุหมู่ A ค่ะ จุดเด่นของสื่อนะคะ จัดทำในรูปแบบของ card game ที่ทันสมัยเหมาะสมกับวัย มีการออกแบบการ์ดให้มีสีสันสดใส เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เล่น เป้าหมายการเรียนรู้ 1. เพื่อให้ผู้เล่นจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก เมื่อทราบเลขอะตอมของธาตุได้ 2. เพื่อให้ผู้เล่นอธิบายความหมายของเวเลนซ์อิเล็กตรอนได้ 3. เพื่อให้ผู้เล่นใฝ่เรียนรู้มีความกระตือรือร้นและสนใจ โดยใช้สื่อเป็นตัวกลางค่ะ เรามาดูตัวบอร์ดกันนะคะ ในตัวบอร์ดก็จะมีช่องต่างๆ ให้วางไม่ว่าจะเป็นการ์ดคำถาม การ์ดธาตุ การ์ดจั่ว และก็ยังมีพื้นที่ว่างสำหรับให้ผู้เล่นได้จัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ ต่อไปจะเป็นการ์ดธาตุนะคะ จะมีทั้งสิ้น 42 ใบ ภายในการ์ดจะมีชื่อของธาตุ สัญลักษณ์ เลขมวล เลขอะตอม และข้างหลังนะคะก็จะเป็นเฉลยค่ะ ซึ่งจะมี QR code ให้สแกนเข้าไปดูเฉลยอีกด้วยนะคะ เราลองสแกน QR code เข้าไปดูกันเลยค่ะ
20 Ca แคลเซียม มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ 2 8 8 2 จึงเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ 2 คาบ 4 เป็นโลหะหนักประเภทอัลคาไลน์ มีสีเทาอ่อน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การจัดเรียงอิเล็กตรอนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการ์ดคำถาม ซึ่งคำถามในที่นี้ก็จะเกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ ด้านหลังก็จะมี QR code ให้สแกนดูเฉลยอีกด้วยค่ะ การ์ดคำถามนะคะจะมีทั้งหมด 20 ใบค่ะ ต่อมาเป็นการ์ดจำนวนอิเล็กตรอนค่ะ จะมีทั้งสิ้น 84 ใบค่ะ ภายในการ์ดนะคะก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้เลย บางการ์ดนะคะก็จะมีคำพิเศษไม่ว่าจะเป็นคำว่า วนกลับจั่วเพิ่ม 2 ใบ คืน 1 ใบ หรือคำถามค่ะ หน้าตาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการ์ดเริ่มต้นค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับกรรมการเนี่ยวางเริ่มต้นเพื่อเป็นสัญญาณในการเริ่มเกมค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นแผ่นกติกาและวิธีการเล่น โดยทางเรานะคะจะจัดทำในรูปแบบของตัวอักษรแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็น QR code ให้สแกนดูวิดีโอวิธีการเล่นค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาสอนเล่น card game การจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ แต่ก่อนอื่นนั้นนะคะ เราจะต้องไปทำความรู้จักประเภทของการ์ดกันก่อนค่ะ การ์ดประเภทแรกนะคะก็คือการ์ดธาตุ ซึ่งการ์ดธาตุนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ เลขมวล เลขอะตอมของธาตุ แต่ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเฉลยค่ะ ซึ่งจะมี QR code ให้สแกนอีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นการ์ดจำนวนอิเล็กตรอน ซึ่งการ์ดบางอันจะมีคำพิเศษอยู่ในการ์ดนั้น ได้แก่คำว่าจั่วเพิ่ม 2 ใบ วนกลับ คืน 1 ใบ และคำถามค่ะ ประเภทที่ 3 จะเป็นการ์ดคำถามนะคะ ซึ่งคำถามจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ และด้านหลังการ์ดนะคะ จะมีเฉลยในรูปแบบของ QR code ให้สแกนกันอีกด้วยนะคะ และสุดท้ายเป็นการ์ดเริ่มต้นนะคะ การ์ดนี้กรรมการจะเป็นผู้วางการ์ดเริ่มต้น เพื่อเป็นสัญญาณในการเริ่มเกมนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของบอร์ด card game ของเรากันนะคะ ภายในบอร์ดนะคะก็จะมีช่องต่างๆ ให้วาง ไม่ว่าจะเป็นการ์ดธาตุ การ์ดคำถาม การ์ดจั่ว และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่ว่างให้สำหรับเด็กๆ ได้วางการ์ดจำนวนอิเล็กตรอนอีกด้วยค่ะ กติกาและวิธีการเล่น 1. แบ่งผู้เล่นกลุ่มละ 5 คน โดยเป็นผู้เล่น 4 คน กรรมการ 1 คนค่ะ 2. กรรมการสุ่มแจกการ์ดจำนวนอิเล็กตรอนให้ผู้เล่นจำนวนคนละ 5 ใบ แล้ววางการ์ดที่เหลือคว่ำไว้ตรงกลาง เรียกว่าการ์ดจั่วค่ะ 3. กรรมการสุ่มการ์ดธาตุขึ้นมา 1 ใบ แล้ววางไว้ตรงกลาง เพื่อนำมาเป็นโจทย์ให้ผู้เล่น ได้จัดเรียงอิเล็กตรอนตามธาตุที่กรรมการสุ่มมาได้ค่ะ 4. กรรมการวางการ์ดเริ่มต้นเพื่อเป็นสัญญาณในการเริ่มเกมนั่นเองค่ะ เมื่อเราวางการ์ดต่างๆ ครบหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ผู้เล่นคนที่ 1 สามารถเริ่มวางการ์ดจำนวนอิเล็กตรอนแล้ววนต่อไปทางใดก็ได้ กรณีที่ผู้เล่นมีการ์ดจำนวนอิเล็กตรอนที่ต้องการวางอยู่ในมือนั้น สามารถวางต่อได้ทันทีเลยค่ะ แต่หากกรณีที่ไม่มีการ์ดจำนวนอิเล็กตรอนที่ต้องการวางอยู่ในมือ จะต้องจั่วจากการ์ดกองกลางจำนวน1ใบ หากจั่วได้การ์ดที่ต้องการสามารถนำมาวางต่อได้เลย แต่ถ้าจั่วแล้วยังไม่ได้การ์ดที่ต้องการ จะต้องให้ผู้เล่นคนถัดไปได้เล่นต่อค่ะ หากมีผู้เล่นวางการ์ดที่มีคำพิเศษอยู่ในนั้น ผู้เล่นคนถัดไปจะต้องทำตามคำสั่งที่ระบุไว้ในการ์ดนั้นๆ อย่างในกรณีนี้เป็นการ์ดคำถามใช่ไหมคะ ผู้เล่นคนถัดไปจะต้องหยิบการ์ดคำถามและตอบคำถามจากการ์ดนั้น ซึ่งข้างหลังนะคะจะมี QR code สแกนเฉลยอยู่ค่ะ หากตอบถูกจะได้เล่นตานั้นต่อไป แต่ถ้าหากตอบผิดจะต้องให้ผู้เล่นคนถัดไปได้เล่นต่อค่ะ หากได้คำว่าวนกลับหมายถึงผู้เล่นจะต้องวนกลับไปเป็นเล่นสวนทางกับทางที่เล่นอยู่นั่นเองค่ะ หากได้คำว่าคืน1ใบ หมายถึงผู้เล่นคนถัดไปจะต้องคืนการ์ดจำนวนอิเล็กตรอนใบใดก็ได้1ใบ ให้วางคว่ำไว้ที่กองกลางค่ะ และถ้าได้คำว่าจั่วเพิ่ม2ใบ หมายถึงผู้เล่นคนถัดไปจะต้องจั่วการ์ดจากกองกลางเพิ่มคนละ2ใบค่ะ สุดท้ายนะคะ หากผู้เล่นคนใดที่สามารถวางการ์ดจำนวนอิเล็กตรอน แล้วทำให้การจัดเรียงอิเล็กตรอนนั้นสมบูรณ์ถูกต้อง คือผู้ชนะในเกมนั้นๆไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราทราบกติกาและวิธีการเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปสนุกกับ card game การจัดเรียงอิเล็กตรอนกันได้เลยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอสื่อการสอนวิทยาศาสตร์ เรื่อง card game การจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวสุพิชฌาย์ เที่ยงธรรมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ